Don't stop, keep the rhythm coming.
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยในวันนี้นะครับมาเจอกันนอกสถานที่นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2568 นะครับก็แน่นอนครับวันนี้ต้องพูดถึงเกมนี้จริงๆครับเชลซีเจอกับอาร์เซนอลนะครับคืนนี้คู่สุดท้ายของเกมที่ 13 ของพรีเมียร์ลีกนะครับตอนที่ผมอัดเทปอยู่เนี่ยนะครับเป็น ช่วงวันเสาร์ซึ่งเกมที่เตะ 5 คู่ในวันเสาร์ก็ยังไม่ได้เริ่มนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังเป็นตารางคะแนนเนี่ย 12 นัด ทั้ง 20 ทีมเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า ก่อนจะลงสนามของคู่สุดท้ายเนี่ยนะครับเชลซีเจออาร์เซนอลเนี่ยเชลซีที่เป็นรองจ่าฝูงอาจจะ ออกสตาร์ทด้วยการหล่นไปที่ 3 หรือที่ 4 หรือที่ 5 นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับผลแข่งขันของทีมอันดับ 3 4 5 ซึ่งจะลงเตะก่อนทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีอยู่ 22 คะแนนแอสตันวิลล่าที่มีอยู่ 21 คะแนนหรือว่าคริสตัลพาเลซที่มีอยู่ 20 คะแนนนะครับสถานการณ์ก่อนเตะเนี่ยนะครับอาร์เซนอลมี 29 คะแนนเชลซีมี 23 แต้ม หลังจบเกมที่ 12 เนี่ยเชลซีคือทีมที่อยู่ใกล้อาร์เซนอลมากที่สุดแล้วนะครับห่างกันอยู่ 6 คะแนนเพราะนั้นเกมนี้ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยโอเค2ทีมนี้ก็ต้องแข่งขันกันฟาดฟันกัน แต่ในอีกมุมหนึ่งคือมันก็เป็นการ ชี้ผลไกลๆอยู่เหมือนกันสำหรับ การชิงชัยในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แน่นอนครับฤดูกาลยังอีกยาวไกลแต่ว่าถ้าเชลซีหยุดอาร์เซนอลไม่ได้นะครับหรือว่าถึงขนาดแพ้ในบ้านเนี่ยมีโอกาสที่จะยิงยาวเข้าป้ายม้วนเดียวจบก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย ตอนนี้ พูดถึงเกมนี้ไม่มีช่วงเวลาไหนที่มาเจอกันแล้วมันเป๊ะ แบบพอดีหรือว่าเหมาะสมอย่างยิ่งไปกว่านี้อีกแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกครับเชลซีคือทีมที่อยู่ใกล้อาร์เซนอลที่สุดหลังจากจบเกมที่ 12 นะแล้วก็เจอกันในช่วงเวลาที่ฟอร์มกำลังดีด้วยอาร์เซนอลเนี่ยฟอร์มดีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเชลซีเองก็ดีมากๆในช่วงหลังมานี้นะครับ แล้วก็ เกมเนี่ย ทีมอื่นๆนะที่ยังอาจจะแอบหวังลุ้นแชมป์หรืออะไรอยู่ก็ตามเนี่ยก็คงอยากจะให้อาร์เซนอลเนี่ยได้สะดุดบ้างแต่ว่าจะสะดุดหรือเปล่าก็ต้องขึ้นอยู่กับเกมนี้จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเกมใกล้เคียงกันมากคาดเดาผลการแข่งขันลำบากจริงๆนะครับก็เชลซีนะครับ จาก 23 คะแนนเนี่ยเขาเตะทั้งหมด 12 เกมในลีกนะชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 3 เกมรับถือว่าใช้ได้เลยนะครับเสียไปแค่ 11 ประตูเฉลี่ยแล้วเกมหนึ่งเสียไม่ถึง 1 ประตูเพียงแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีสถิติเกมรับที่ดียิ่งไปกว่านั้นอีกนะครับทีนี้พูดถึงเชลซีก่อน 11 นัดหลังสุดทุกรายการนะเชลซีในทุกรายการนะครับบอลถ้วยทุกรายการเนี่ยชนะ 9 เสมอ 1 แพ้เกมเดียวนะครับเรียกว่าอยู่ในช่วงที่กำลังร้อนแรงมากๆ2เกมที่สะดุดไปไม่ชนะเนี่ยคือเกมที่เสมอคาราบักในฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมเยือนนะ 2-2 นะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งคือเกมที่แพ้ซันเดอร์แลนด์ในบ้านตัวเองอันนี้ในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับถือว่าเสียหายนำก่อนแล้วไปโดนแซงนาที 3 นะครับก็เชื่อว่าเกมนั้นเนี่ยแฟนบอลเชลซีเนี่ยจำได้เป็นอย่างดี 3 เกมหลังสุดของเชลซีเนี่ยชนะรวดและชนะแบบเกมศูนย์ด้วยตรงนี้เป็นข้อแตกต่างเล็กน้อยกับอาร์เซนอลนะเพราะอาร์เซนอลเนี่ย3เกมหลังสุดเสียประตูทุกนัดอยู่เหมือนกันตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติ๊กเอาไว้เหมือนกันว่าเชลซีเกมรับก็กำลังแน่นแล้วก็เล่นด้วยความมั่นใจนะครับ3เกมที่ชนะเนี่ยชนะวูฟแฮมตันในบ้านตัวเอง 3-0 บุกไปชนะเบอร์ลี่ 2-0 โอเค2เกมนี้ก็ถือว่าเจอคู่แข่งที่ด้วยมาตรฐานอาจจะไม่ได้ว่าดีนักแต่เกมล่าสุดแชมเปี้ยนส์ลีกเจอบาร์เซโลนาครับเป็นเกม masterpiece ของเชลซีเลยก็ทุบบาร์ซ่าไป 3-0 การที่คุณเจอกับบาร์เซโลนาเล่นตลอด 90 นาทีไม่เสียประตูเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆนะในเรื่องของการเล่นเกมรับ ในเรื่องของความพร้อมของทีมเนี่ยนักเตะก็ถือว่าพร้อมแล้วก็มีข่าวดีด้วยนะครับโคพาเมอร์ก็หายเจ็บกลับมาแล้วคือเขาเจ็บโคนขาหนีบพักไป2เดือนนะ จริงๆแล้วพาเมอร์เนี่ยน่าจะกลับมาเล่นได้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วนะครับเกมเจอเบอร์ลี่แต่ว่าเขาไปเจ็บนิ้วโป้งเท้าซ้ายเพิ่มขึ้นมาไปโดนประตูหนีบประมาณนี้นะครับก็ทำให้เกมกับเบอร์ลี่แล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยพาเมอร์เล่นไม่ได้แต่เกมเนี้ยเอนโซมาเลสกาเขาก็ให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก็บอกเลยว่าโคพาเมอร์เนี่ยพร้อมลงตัวจริงเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าต้องดูว่าการจัดตัวเนี่ยเขาจะส่งพาเมอร์ลงตัวจริงเลยไหมแล้วก็ตอนเนี้ย คนที่กำลังฟอร์มแรงมากๆก็คือเอสเตวาลนะครับในเกมที่เจอบาร์เซโลนาเนี่ยเรียกว่าโชว์ฟอร์มเป็นพระเอกเลยแล้วก็กำลังแรงจัดมากๆเล่นด้วยความมั่นใจแล้วตัวริมเส้นของเชลซีเนี่ยอันตรายทุกคนเลยนะครับ มีเอสเตวาลมีเปโดเนโตมีอเลฮันโดกานาโชมีเจมี่ไบโนกิตเตนส์ซึ่งจัดตัวผู้เล่นได้อย่างหลากหลายสำหรับทาง เอนโซมาเลสกานะครับเนโตเองก็ฟอร์มสดมากนอกเหนือไปจากเอสเตวาลแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่เล่นได้ คงเส้นคงวาที่สุดของทีมเหมือนกันนะครับ5เกมหลังสุดของเนโต้เนี่ยนะครับในพรีเมียร์ลีกยิง3จ่าย2แล้วก็ยิงมาแล้ว2เกมติดต่อกันนะครับเขาก็ลุ้นยิง3เกมติดเป็นครั้งแรกของตัวเองด้วยแล้วการเจอกับอาร์เซนอลโดยผลงานส่วนตัวของเปโดเนโต้ก็ไม่ธรรมดานะครับเจออาร์เซนอล4เกมหลังสุดเนี่ยเขายิง2จ่าย1นะซีซั่นที่แล้วก็เป็นคนยิงประตูตีเสมอ แล้วยังมีตัวสอดขึ้นไปทำประตูได้ที่เป็น หรือว่าตัวโจ๊กเกอร์ของเชลซีอย่างเอนโซเฟร์นันเดสมาอยู่เรื่อยๆนะครับขณะที่ชูอัลเปโดหน้าเป้าก็เล่นได้ดี ขยับลงมาเชื่อมเกมได้ครองบอลได้เขาเล่นหน้าเป้าได้เล่นหน้าต่ำได้ช่วงนี้ฟอร์มก็เริ่มกลับมาเรียกว่าดูดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับถ้าชุดที่หวือหวาที่สุดของเชลซีนะในเรื่องของเกมรุกเนี่ย เนโต้โคพาเมอร์เอสเตวาลเล่นข้างหลังกองหน้าคือชูอัลเปโดแต่ว่าจะจัดแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าสื่อแต่ละเจ้าเขาก็คาดการณ์กัน แตกต่างกันออกไป อย่างถ้าเกิดว่าเป็นของ Live Score นะครับ เขาจะให้เปโดเนโตเล่นหน้าเป้า มีเอสเตวาลเล่นหน้าขวา มีอเลฮันโด กานาโชเล่นหน้าซ้าย แล้วมีเอนโซ เฟร์นันเดสเนี่ยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ แล้วคู่มิดฟิลด์ก็จะเป็นลิสเจมส์กับมอยเซสไกเซโด แบ็คขวามาโลกุสโต แบ็คซ้ายมาร์กูกูเรยานะครับ แล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่ากับเทวอชาโลบา ยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กด้วยกัน แล้วก็ผู้รักษาประตูคือโรเบิร์ตซานเชส แต่ว่าจัดตัวจริงๆเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าจะจัดแบบไหน เพราะว่าจัดได้หลายแบบจริงๆนะ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยถ้าดูผลงานเนี่ยโอ้โหเอา โปรแกรมเอาผลงานผลเตะของพวกเขาเนี่ยผลงานแข่งขันเนี่ยมาเรียงดูโอ้โหเขียวอือเลยนะครับเขียวคือชนะ เรียกว่าเขียวยาวลงมาเลยทั้งฤดูกาลเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวนะก็คือเกมที่ 3 ของฤดูกาลนี้แพ้ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ฟรีคิกของโซโบสไลน์นั่นแหละหลังจากแพ้ลิเวอร์พูลเกมนั้นนะครับอาร์เซนอลเตะ 16 เกมทุกรายการไม่แพ้เลยแล้ว 16 เกมนั้นน่ะเสมอแค่ 2 นัดที่เหลืออีก 14 เกมเนี่ยชนะรวดทั้งหมดนะครับแล้วใน 16 เกมนั้นน่ะเก็บคลีนชีทได้ถึง 11 นัดแต่ว่ามีจุดที่เป็นข้อสังเกตนิดนึงอย่างที่ผมพูดเอาไว้คืออาร์เซนอลเสียประตูมา 3 นัดติดแล้วนะเกมที่ไปเยือนซันเดอร์แลนด์เสมอ 2-2 เกมที่เจอสเปอร์สชนะ 4-1 แล้วก็เกมล่าสุดเจอบาเยิร์นมิวนิกชนะ 3-1 แต่โอเคแหละ ไปเยือนซันเดอร์แลนด์เนี่ยไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับซันเดอร์แลนด์เป็นทีมที่เล่นดีมากๆในฤดูกาลนี้ เกมเจอสเปอร์สเนี่ยผิดพลาดทีเดียวแล้วโดนลูกยิงมหัศจรรย์ของริชาร์ลิซอน นะ ส่วนเกมเจอบาเยิร์นบาเยิร์นก็เป็นทีมที่มีเกมรุกฉกาจฉกรรจ์อยู่แล้วการเสียประตูก็อาจจะไม่แปลกแต่ว่าทีมสามารถเก็บชัยชนะได้แต่ว่านั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าเป็นข้อสังเกตอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเราจะมองว่าแต่เกมรุกของอาร์เซนอลก็ทำงานนะ2เกมที่เสียให้กับสเปอร์สให้กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยยิง7ประตูนะครับยิงใส่สเปอร์4ลูกยิงใส่บาเยิร์น3ลูกเพราะฉะนั้น อาร์เซนอลก็มี ภาพของความเป็นทีมที่เก็บผลการแข่งขันได้หลายเกมเนี่ยยิงได้แล้วก็ปิด job เลยชนะแบบเกมศูนย์มีช่วงหนึ่งที่ run ยาวเลยชนะเกมศูนย์แบบต่อเนื่องติดกันมาเลยอะ แต่ว่าถ้าในเกมที่เกมรุกทำงานเข้าฝักพวกเขาก็ทำได้เหมือนกันอย่างเนี้ยอย่างที่สเปอร์สเจอไป4ลูกบาเยิร์นโดนไป3ลูกนะครับ ในช่วงที่ทำผลงานดีๆหลังจากแพ้ลิเวอร์พูลอย่างที่บอก16เกมชนะ14เสมอ2เนี่ยมีช่วงที่ run ยาวชนะ10เกมติดต่อกันด้วยนะครับแล้วก็มาสะดุดเสมอซันเดอร์แลนด์นี่แหละแล้วก็มาแก้ตัวใน2เกมล่าสุดยิง7ประตูใส่สเปอร์สแล้วก็บาเยิร์นรวมกัน ในขณะที่เชลซีเนี่ยเขามีข่าวดีเรื่องโคพาเมอร์ใช่ไหมฮะอาร์เซนอลเองก็มีข่าวดีเหมือนกันเพราะว่ามาร์ตินโอเดการ์ด โนนี่มาดูเอเก้เนี่ยก็หายเจ็บกลับมาลงสนามได้แล้วนะครับมาดูเอเก้นี่ยิงได้ด้วยนะครับขณะที่โอเดการ์ดเนี่ยก็มีสถิติที่ดีในการเจอกับเชลซีในพรีเมียร์ลีกนะ เจอเชลซีเนี่ยเขามีส่วนร่วมกับประตูโดยตรงเนี่ย7ลูกยิง 2 จ่าย 5 แล้วที่สำคัญโอเดการ์ดไม่เคยแพ้เชลซีในพรีเมียร์ลีกอีกต่างหากนะครับ8เกมที่เจอกับเชลซีเนี่ยชนะ 6 เสมอ 2 มีแค่ปาทริกเวียร่าคนเดียวที่ไม่แพ้เชลซีได้ถึง 10 เกมนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่าโอเดการ์ดจะ ฟิตพอที่จะลงสนามเป็นตัวจริงไหมเรื่องของใบแดงก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเพราะเชลซีฤดูกาลนี้เนี่ยลงสนามทีไรเนี่ยมันมีใบแดงเกี่ยวข้องตลอดเลยจริงๆใบแดงเขาเจอกันตั้งแต่ช่วง pre-season แล้วด้วยนะเชลซีเนี่ยนะครับ ในฤดูกาลนี้เชลซีเกมที่เชลซีเล่นเนี่ยมีใบแดงเกิดขึ้นใน8ใบเข้าไปแล้ว นะครับเป็นของตัวเองเนี่ย5นะแล้วก็เป็นของคู่แข่งอีก3คู่แข่งที่โดนใบแดงมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วก็บาร์เซโลนาเกมล่าสุด ส่วนตัวเองเนี่ยโดนไป5ใบแล้วยังไม่รวมเอนโซมาเลสกาที่โดนไปอีก1ใบนะครับน่าจะเป็นเกมเจอลิเวอร์พูลนี่แหละนะทีนี้ด้วยสถิติเนี่ยนะครับมันก็ เรียกว่าเอาถือว่าเอามาฝากกันเป็นเกร็ดทำให้เกมเนี้ยดูสนุกขึ้นก็แล้วกันนะครับเชลซีเนี่ย ช่วงหลังๆเจออาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นรองชัดเจนเลยนะ11 เกมหลังสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะได้แค่นัดเดียวแพ้ไปถึง7เกมนะครับแล้วก็7นัดหลังสุดที่เจออาร์เซนอลในลีกเนี่ย ไม่ชนะเลยแพ้ไป5นะครับชนะล่าสุดคือบุกไปชนะ 2-0 เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2021 นี่4 ปีเข้าไปแล้วนะตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระวังเพราะว่าอาร์เซนอลดูมั่นใจขึ้นมากในเกมเจอเชลซี แล้ว เกมนี้อาร์เซนอลเจอเชลซีโดยที่ตัวเองเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ผ่านมานะครับอาร์เซนอล เจอเชลซีตอนที่ตัวเองเป็นจ่าฝูงเนี่ยเจอกันมาแล้ว4ครั้งทั้ง4ครั้งอาร์เซนอลชนะหมดเลยนะครับมกราคมปี 2003 ก็ชนะ กุมภาพันธ์ 2004 ก็ชนะอันนั้นบุกไปชนะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เลยธันวาคมปี 2007 ลงเจอเชลซีโดยที่ตัวเองเป็นจ่าฝูงก็ชนะนะครับแล้วก็ล่าสุดคือเมื่อปีที่แล้วเดือนเมษายนนะครับ ฤดูกาล 2023-24 นะครับ เล่นในบ้านชนะ 5-0 เลยเนี่ยถ้าอาร์เซนอลเล่นกับเชลซีโดยที่ตัวเองเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะ 100% เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งเป็นเกมที่ 5 แต่ ก็ต้องดูครับเพราะเชลซีก็มั่นใจของเขานะ อ่ะ อีกสถิติหนึ่งนิดนึงนะครับเชลซีเนี่ยซีซั่นนี้เกมเหย้าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้แต้มน้อยกว่าเกมเยือนนะ เชลซีเก็บได้23คะแนนใช่ไหมครับเกมเหย้าเนี่ย10คะแนนเกมเยือน13คะแนนนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ถึงครึ่งนะ 43.5% มีแค่สเปอร์สทีมเดียวที่เก็บแต้มจากการเล่นเกมเหย้าเนี่ยน้อยกว่าเชลซีสเปอร์สนี่ได้ไม่ถึง 30% นะเกมเหย้าค่อนข้างจะแย่นะครับแต่7เกมหลังสุดของเชลซีในพรีเมียร์ลีกเขายิงนำคู่ต่อสู้ได้ทุกเกม ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันว่าถ้าอาร์เซนอลโดนเชลซีนำก่อนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็ย้อนกลับไปเนี่ยเชลซีก็เคยยิงนำคู่ต่อสู้7เกมติดมาแล้วนะครับช่วง นั่นแหละปี 2024 แล้วก็ถูกหยุดด้วยการแพ้อาร์เซนอล 5-0 นะครับ ปิดท้ายอีกนิดนึงอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ช่วงหลังๆมานี้นะครับเล่นดาร์บี้แมตช์เนี่ยเรียกว่ากินนิ่มตลอดจริงๆแล้วดาร์บี้แมตช์ของลอนดอนเนี่ยโอ้โหมันมีเยอะนะครับมีหลายทีมถูกไหมฮะทีมใหญ่ๆเนี่ย3แน่ๆแล้วยืนพื้นอาร์เซนอลสเปอร์สเชลซี แล้วก็ยังมีเวสต์แฮมยังมีฟูลแลมยังมีคริสตัลพาเลสมีเบรนท์ฟอร์ดมีอะไรเงี้ยคือ ขึ้นชื่อว่าดาร์บี้แมตช์เนี่ยมันยากแต่อาร์เซนอลเนี่ยสามารถก้าวข้ามกำแพงความยากของดาร์บี้แมตช์ได้ในช่วงหลายปีหลังมานี้นับตั้งแต่ฤดูกาล 2022-23 มานะครับ 22 23 23 24 24 25 รวมถึงเกมนี้ในบางเกมฤดูกาลนี้ในบางเกมเนี่ย3ฤดูกาลกว่าๆเนี่ย อาร์เซนอลลงเตะลอนดอนดาร์บี้ไป40นัดแพ้แค่3นะชนะ28นะครับนี่เป็นสถิติที่ดีมากๆสำหรับทีมที่เล่นในดาร์บี้แมตช์นะครับเกมเยือนเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวคือแพ้ที่คลาเวนคอตเทจนะครับแพ้ฟูลแลมเดือนธันวาคมปี 2023 เพราะฉะนั้นสถิติต่างๆเนี่ยโอเคบางสถิติ เอื้อกับเชลซีบางสถิติดูเอื้อกับอาร์เซนอล Head to Head เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเอามาพูดคุยกันได้เป็นกิมมิคเป็นน้ำจิ้มแต่ว่าของจริงคือ90นาทีที่จะเจอกันในสนามตัวผู้เล่นเนี่ยผมพูดถึงเชลซีไปแล้วก็มาแวะอาร์เซนอลนิดนึงก็จาก Live Score เหมือนกันก็แล้วกันนะครับ Live Score เนี่ยก็ให้โนนี่มาดูเก้เป็นตัวจริงเลยนะแล้วก็มีมิเกลเมริโนเป็นหน้าเป้าหน้าเป็น false nine แล้วก็ขวาก็เป็นบุกโยซาก้ากองกลางก็มาตินซูบิเมนดี้เอเบริชิเอเซ่แล้วก็เดแคลไลส์นะครับกองหลังก็มีริคาโดคาราฟิอรี่ด้านซ้ายยูเลียนทิมเบอร์ด้านขวาเปียโรอินคาบิเย่น่าจะกลับมาเล่นเป็นตัวจริงนะครับก็ยืนคู่กับวิลเลียมซาลิบาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับกาเบรียลมาคาเยสยังเจ็บอยู่แล้วก็ดาบิดลายาเป็นผู้รักษาประตูแต่ก็เหมือนกันนะครับการจัดตัวของมิเกลอาร์เตต้าอาจจะมีการปรับหมุนเพราะว่าเขาก็มีนักเตะให้ใช้เนี่ยหลายคนมาร์ตินโอเดการ์ดก็ฟิตกลับมาแล้วนะครับรอดูรอลุ้นกันว่า จะจัดตัวยังไงเกมจะออกมาแบบไหนสุดท้ายผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ย1แต้มเนี่ยเขาพอใจนะครับถ้าชนะได้เนี่ยถือว่าเป็นโบนัสเพราะเกมนี้ไปเยือนเชลซีก็ถือว่าเป็นเกม ใหญ่เป็นแต้มใหญ่ต้องเล่นแบบรัดกุมหน่อยนะครับถ้าไม่แพ้ไม่เสียหายขณะที่เชลซีเองเนี่ย เอาจริงๆถ้าต้องบีบไล่อาร์เซนอลไปเนี่ยก็ควรจะต้องชนะแต่ว่าการเจอกับอาร์เซนอลถ้าผลีผลามบุ่มบ่ามเนี่ยก็โดนได้เหมือนกันแต่พูดได้เลยว่า2ทีมนี้มีทีเด็ดทีขาดสามารถลงโทษคู่ต่อสู้ได้ทั้ง2ทีมนะครับแล้วก็เกมรับ ก็ถือว่าเหนียวแน่นทั้ง2ทีมเช่นเดียวกันอย่างที่บอกครับเชลซีไม่เสียประตูมา3เกมแล้วส่วนอาร์เซนอลแม้จะเสียประตูมา3เกมติดแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ของพวกเขาเนี่ยชัดเจนมากๆว่าเกมรับ โดดเด่นนะอ่ะโอเคอย่างที่บอกครับเป๊ะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วการเจอกันของทั้ง2ทีมในช่วงเวลานี้นะครับแฟนเชลซีแฟนอาร์เซนอลคอมเมนต์กันเข้ามาได้มองเกมนี้ยังไง น่าจะเจาะตรงไหนมีวิธีไหนที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้หรือว่าต้องระวังตรงไหนกังวลแค่ไหนกับเกมนี้นะครับเข้ามาพูดคุยกันในสังคมของเราตรงนี้นะฮะ แล้ววันพรุ่งนี้ก็มา เจอกันต่อนะครับจะเป็นคลิปน่าจะเป็นคลิปเรื่องของลิเวอร์พูลของผมนี่แหละ <laughs> จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ คงได้มีโอกาสได้พูดถึงคู่นี้เช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวรอติดตามกันวันนี้เจอกันเท่านี้นะครับแล้วก็รอลุ้นฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้อย่างมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ